คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาถูกความทุกข์รุมเร้า เช่นหงุดหงิด ขุ่นเคือง หรือว่าโกรธแค้น กังวลหนักอกหนักใจ สิ่งที่มักจะทำเพื่อแก้ปัญหา ก็คือไปจัดการกับ คน หรือสิ่งที่ทำให้ตัวเองเกิดอารมณ์ที่ว่า ถ้าเพื่อนร่วมงาน ชอบนินทา หรือว่าไม่รับผิดชอบกับงานการ ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความหงุดหงิด ขุ่นเคืองก็ ใช้วิธีนะไปต่อว่า หรือทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขา ไม่ทำอย่างที่เคยทำ ถ้าลูกนะมีพฤติกรรมที่ทำให้ พ่อแม่วิตกกังวลก็ ทำยังไงก็ได้นะเพื่อที่จะกำราบหรือ ควบคุมให้เขานะอยู่ในร่องในรอย ไม่ทำตัวให้ พ่อแม่วิตกกังวล ถ้าเพื่อนบ้านส่งเสียงดัง รบกวน การหลับการนอนก็ คิดแต่ว่านี่จะไป จัดการเขาอย่างไรนะ จะได้เลิกส่งเสียงรบกวน แต่ก็มี อีกไม่น้อยนะที่ พยายาม จัดการกับอารมณ์ที่มันรบกวนจิตใจ เช่นกดข่ม บังคับ ไม่ให้อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมัน มารบกวนจิตใจ ถ้าโกรธก็ไปกดข่มความโกรธ หรือว่าเศร้าเรื่องอะไรก็พยายามบังคับใจไม่ให้ไปคิดถึงเรื่องนั้น หรือไม่เช่นนั้นก็พยายามที่จะ พาตัวออกห่างจากสิ่งที่ ทำให้เกิดอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิดความหนักอกหนักใจความไม่พอใจ ตรงนี้ มันมีคนที่มาทำให้หงุดหงิด ทำให้ไม่สบายใจก็ ไปอยู่ที่อื่นนะย้ายไปที่อื่น มีเสียงดังรบกวนก็ หลบไปนะอยู่ที่อื่น อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ ผู้คน ใช้กันอยู่บ่อยๆยังไม่นับประเภทว่า กลบเกลื่อนปัญหา หรือว่าลืมปัญหาชั่วขณะเช่น ไปกินเหล้า ไปเที่ยวคะนอง หรือไปหาอะไรกิน ให้มันหายเครียด หรืออาจจะไปช้อปปิ้งดูหนัง ให้มันลืมๆเรื่องพวกนี้ไป ซึ่งก็ยังดีกว่าไปพึ่งยาเสพติด แต่ละคนก็มีวิธีการหลายอย่าง ในการที่จะ จัดการกับความทุกข์ โดยเพราะ เมื่อเกิดอารมณ์ที่มันมารบกวนจิตใจ แต่จริงมันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่มันเป็น เคล็ดลับหรือไม้เด็ดนะในการจัดการกับอารมณ์ที่รบกวนจิตใจ นั่นคือการ มีสติรู้เท่าทัน หรือเห็นมันนะอย่างที่หลวงพ่อเขียนใช้ คำพูด นะ ทำนองที่อยู่บ่อยๆว่าเห็นนะอย่าเข้าไปเป็น ไอ้ที่จะเห็น ไม่เข้าไปเป็นเนี่ยได้เนี่ยก็ต้องอาศัยสติ อันนี้เป็นไม้เด็ดนะในการจัดการกับอารมณ์ ซึ่งมันดีกว่าการ ไปสู้กับอารมณ์ ที่เกิดขึ้นที่รบกวนจิตใจ โดยการไปกดข่มมัน หรือว่าบังคับจิตไม่ให้คิด พอคิดแล้วก็เกิดอารมณ์ หรือบางที มีความหนักอกหนักใจแล้วคิดฟุ้งซ่านกังวลจนนอนไม่หลับก็พยายาม ห้ามใจไม่ให้คิด ไม่ให้ความคิดเหล่านั้นมันเกิดขึ้น ถ้ามีแล้วก็พยายามกดข่มมันรวมทั้งอารมณ์ต่างๆเช่นความเศร้าความโกรธ พยายามกดข่มมันเข้าไป ซึ่งหลายคนก็พบว่ามันได้ผล ชั่วขณะนะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ มารบกวนจิตใจอีก อารมณ์บางชนิดเนี่ยที่จริงทุกชนิดแหละ ถ้าเรากดข่มมัน มันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็ซุกซ่อนอยู่ แล้วคอยวันที่จะระเบิดออกมา อย่างที่เขาเรียกว่าเนี่ยคนที่จะเก็บกดอารมณ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อยาก นะ อยากกินเหล้า อยากช้อปปิ้งอยากซื้อของหรือว่า อยากอะไรก็แล้วแต่ กดข่มมันเอาไว้ ก็ได้ผลชั่วคราวแต่ว่าพอ เผลอเมื่อไหร่มันก็ ระเบิดออกมา บางคนกินเหล้าหลังจากที่อดเหล้ามานาน เพราะว่าเข้าพรรษาพอออกพรรษาวันแรกเลยก็ กินจน ไม่เป็นผู้เป็นคน หรือว่าบางคนเก็บกดในเรื่องทางเพศ นะ พอเก็บกดไม่ไหวมัน อัดแน่นมันก็ระเบิดออกมา ทำในสิ่งที่ ตัวเองต้องเสียใจในภายหลัง เพราะว่าเรียกว่าเกิดอาการที่เรียกว่าหน้ามืด หรือบางคนก็ เก็บกดความโกรธความหงุดหงิดเอาไว้ จนถึงวันหนึ่งมันก็ระเบิดออกมาเพียงแค่มีคนมา สะกิดเบาๆพูดอะไรไม่ถูกหูนิดหน่อยก็ปรี๊ดแตกนะ อาการปรี๊ดแตกนี่ก็เกิดจากการที่ไป กดข่มอารมณ์เช่นความหงุดหงิดความไม่พอใจเอาไว้ ตอนนี้เราเรียกว่าการเก็บกดนะ มันได้ผลชั่วคราวแต่ว่ามันสร้างปัญหา ในระยะยาว บางคนก็พยายามนะที่จะทำให้ไม่ให้เกิดความคิดหรืออารมณ์ขึ้นมา ซึ่งยากนะ ไม่ให้มีอารมณ์เกิดขึ้น กับใจเลยนี่เป็นเรื่องยาก จะพยายามปิดหูปิดตา ไม่เกี่ยวข้องนะอย่าง ที่เราอาจจะเคยเห็นภาพ หรือเห็นรูปปั้นนะลิงปิดหู ปิดตา ปิดปาก ปิดปากเนี่ยมันอาจจะพอได้แต่ปิดหูปิดตาเนี่ย นะ หลายคนก็พยายามทำนะแต่ว่า เพราะคิดว่าถ้าปิดหูปิดตาแล้วมันไม่มีอารมณ์เกิดขึ้น เมื่อเห็นภาพหรือไม่ได้ยินเสียง แต่ก็ลืมไปว่าเนี่ยหรือไม่รู้ว่าจริงๆแม้มีอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทุกข์เสมอไปนะ เพราะอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อมัน ครอบงำจิตใจ แต่ตราบใดที่มันยังเข้าไปครอบงำจิตใจเราไม่ได้ เราก็ยังไม่ทุกข์นะ ไม่ใช่มีอารมณ์ปุ๊บแล้วจะทุกข์ปั๊บไม่ใช่มันต้องเป็นอารมณ์ที่ เข้ามาควบคุมจิตใจ เหมือนกับผู้ร้ายเนี่ยนะ ตราบใดที่มันยังเข้าเมืองไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ สมัยก่อนจะเข้าเมืองได้มันก็ต้องเข้าทางประตู เพราะว่าเมืองนี้เขามีกำแพง ผู้ร้ายเนี่ยแม้จะมีเยอะแต่ว่าเข้าเมืองไม่ได้ เมืองก็ยังปลอดภัย แต่จะไม่ปลอดภัยก็ต่อเมื่อมันเข้าเมืองได้แล้วไปก่อกวน ก็เหมือนกับที่มีคนก็เปรียบเทียบว่าเนี่ยเรือเนี่ยนะ แม้ว่าจะมีน้ำอยู่รอบๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นอันตรายหรือไม่เป็นไร แต่เรือมันจะล่มหรืออับปางได้ก็ต่อเมื่อน้ำเข้าเรือ ไม่ใช่ว่ามีน้ำอยู่รอบๆเรือแล้วนี่ เรือจะเกิดโทษเกิดภัยไม่ใช่ ตราบใดที่น้ำยังไม่เข้าเรือ เรือก็ไม่ล่มเรือก็ไม่อับปาง อารมณ์ก็เหมือนกันนะแม้มันเกิดขึ้นกับใจ แต่ถ้ามันไม่สามารถมาครอบงำใจได้ ใจก็ยังไม่เป็นทุกข์ หรือไม่ตกอยู่ในอำนาจของมัน และอะไรที่จะทำให้อารมณ์เหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วนี้ไม่สามารถครอบงำใจได้ ก็คือสติ สติมันทำยังไงนะสติก็มาทำหน้าที่ รู้ทันเห็นอารมณ์ และไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นเข้ามาครอบงำใจท่านจึงเปรียบ สติเหมือนกับยามที่เฝ้าประตูเมือง ถ้ายามนั้นเนี่ยแข็งขัน นะ ไม่บกพร่องต่อหน้าที่ แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบเฉลียวฉลาด ผู้ร้ายเนี่ย หรือว่าข้าศึกศัตรูแม้จะปลอมตัวแม้จะ มีอุบายยังไงก็ไม่สามารถจะลักลอบเข้าเมืองได้ นะถูก ยาม นะสกัดกั้นนะ และเมื่อผู้ร้ายเข้าไปในเมืองไม่ได้ เมืองก็ยังปลอดภัย นะ แม้ว่ามี ผู้ร้าย นะหรือว่าศัตรู อยู่นอกเมืองเต็มไปหมดนะ จิตใจเราก็เช่นเดียวกันนะแม้มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้น แต่ว่าตราบใดที่มันยังเข้าไป ลุกรานครอบงำ ใจเราไม่ได้ใจก็ยังไม่ทุกข์นะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ ความเศร้าความเครียด นี่ที่มันเข้าไปไม่ได้เนี่ยหรือทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะมีสตินะเป็นตัว สกัดกั้น และสิ่งที่สติทำเนี่ยคือ เห็น หรือว่ารู้ทัน ที่หลวงพ่อเขียนท่านพูดอยู่เสมอนะเห็นจะเข้าไปเป็นเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะ ในการที่จะรักษาใจ ให้ปลอดจากความทุกข์ แม้ว่า เราจะยังไม่ได้ มี พัฒนาการถึงขั้น ไม่ให้มีอารมณ์ใดเกิดขึ้นกับใจเลย ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนอารมณ์ก็ยังเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันทำอะไรจิตใจไม่ได้เพราะมีสติเห็น ในการฝึกสติให้เห็นความคิดและอารมณ์เนี่ยมันจึงเป็น เคล็ดลับสำคัญ นะที่จะช่วยรักษาใจของเราให้ปลอดจากความทุกข์ มันดีกว่าวิธีการกดข่ม อารมณ์หรือว่าบังคับจิตไม่ให้คิด มันดีกว่าการหนี สิ่งกระทบโดยการปิดหูปิดตาไม่คล้องแวะ ซึ่งมันก็ได้ผลชั่วคราวนะแต่ว่า ถึงเวลาเกี่ยวข้องกับมันยังต้องเห็นยังต้องได้ยิน แล้วจะทำอย่างไรนะก็ทำได้นะ ถ้ามีสติ แต่ว่า จำนวนไม่น้อยเลยนะแม้จะ ได้ยินคำเทศนาของหลวงพ่อ หรือคำบรรยายของอาตมาเนี่ยเรื่อง คุณค่าหรือความสำคัญการเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ย แต่ว่า สังเกตดูนะน้อยคนนะที่จะสนใจ ทำจริงจัง นะ ส่วนใหญ่ฟังก็ฟังอย่างอื่นมากกว่า นะ แต่ว่าพอถึงขั้นที่จะ ปฏิบัติให้ เห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผลก็คือว่าไม่ว่าจะฟังเยอะแค่ไหนฟัง ธรรมะบ่อยเพียงใดก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมเจ้าอารมณ์ นะหรือว่า ขี้หงุดหงิดหรือว่ามีความหนักอกหนักใจ ฟัง ทำดู YouTube มาเป็นหลายปี ก็ยังแก้ปัญหา จิตใจของตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็เพราะว่า ได้แต่ฟังนะแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติโดยเฉพาะ เรื่องการฝึกจิตให้มีสติเห็น ไม่เข้าไปเป็นทั้งที่ นอกจากเป็นวิธีที่ เรียกว่าเป็นไม้ตายหรือว่าเป็นเคล็ดลับในการจัดการกับอารมณ์ หรือความทุกข์ ที่มาเกาะกลุ่มรุมเร้าใจแล้วเนี่ย มันยังเป็นวิธีที่ง่ายเลยนะ เป็นวิธีที่ง่าย ง่ายคือว่ามันทำได้ทุกที่ทุกเวลา นะ ไม่ต้องหาเวลา มาปฏิบัติ อยู่ที่ไหนก็ทำได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานก็ทำได้ แล้วก็ไม่ต้องอาศัยการบังคับจิตเลย ไม่เหมือนการมานั่งหลับตาบังคับจิตให้อยู่กับลมหายใจ ให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ เจริญสติไม่ต้องการ บังคับจิต เพื่อไม่ให้มีความคิดหรืออารมณ์ใดเกิดขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะมีความคิดใดหรืออารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ ไม่มีปัญหาหรือว่าดีทั้งนั้น เพราะว่า สติก็ทำหน้าที่แค่รู้เห็น ไม่เข้าไป ทำอะไรกับ ความคิดและอารมณ์เหล่านั้น จึงไม่จำเป็นต้องไปบังคับจิตไม่ให้คิดหรือว่าบังคับอารมณ์ ไม่ให้ผุดไม่ให้โผล่ อะไรจะเกิดขึ้นก็ สามารถจะ เป็นอุปกรณ์ในการฝึก ให้มีสติรู้ หรือว่าเห็นมัน และอีกอย่างนึงคือว่ามันไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะ ไอ้การที่จะเห็นความคิดและอารมณ์เนี่ย หมายความว่าไงไม่ต้องใช้ความพยายามก็คือว่า มันเป็นสิ่งที่เห็นเอง นะ การที่มีสติเห็นความคิดเนี่ย เราตั้งใจเราใช้ความพยายามนี่ที่จะเห็นนี่มันไม่ได้นะ มันเห็นเอง นะ แต่ว่ามันมีตัวช่วยนะ มีตัวช่วยคือว่าการ เตือนตัวเองอยู่เสมอ ให้ อยู่กับปัจจุบัน ให้เอาจิตเนี่ยมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเช่นล้างหน้าถูฟันอาบน้ำ หรือทำครัวกินอาหาร ก็เตือนตัวเองอยู่เสมอนะให้ใจนี่มาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในเวลานั้น แล้วก็ ตั้งใจนะที่จะให้ใจเนี่ยอยู่กับสิ่งนั้น อันนี้คือตัวช่วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเตือนตัวเองบ่อยๆนะให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มา อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ แล้วก็ตั้งใจนะที่จะ ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้นเนี่ย ถึงเวลาใจมันลอยนะใจมันลอย ไหลเข้าไปในความคิดจมเข้าไปในอารมณ์เนี่ย มันจะระลึกได้ มันจะนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ย เราลืม กลับมาอยู่กับปัจจุบัน การที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืม กลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยกลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากการที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมโทรศัพท์มือถือเราลืมกุญแจเราลืมกระเป๋าเงิน แล้วบ่อยครั้งเนี่ยเรา ไปทำงานแล้วออกไปข้างนอกเราก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมโทรศัพท์ นะเราลืมปิดบ้าน ปิดหน้าต่าง การที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมนั่นลืมนี่เนี่ยนะ ถามว่า มันเกิดจากความตั้งใจหรือเปล่ามันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ มันนึกขึ้นมาได้เอง นะ ไอ้การที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืม ที่จะมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกัน นะเพียงแต่ว่าเวลาเราลืม นึกขึ้นมาได้ว่าลืมกุญแจ ลืมปิดบ้านลืมปิดหน้าต่างเนี่ย นะมันเป็นเรื่องนอกตัว แต่การที่เราลืมการที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมที่จะกลับอยู่กับปัจจุบัน มันคือการที่เราลืมตัว เราไม่ได้ลืมโทรศัพท์เราไม่ได้ลืมกระเป๋าลืมกุญแจแต่เราลืมตัว หรือ จะพูดก็ได้ว่าเราลืมกายนะ เพราะว่าการที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันคือกลับมาอยู่กับกายที่กำลังทำนั่นทำนี่เช่นอาบน้ำถูฟัน กินข้าว ในการที่เรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมตัวหรือเราลืมกายเนี่ย มันเกิดขึ้นเอง แต่ว่า ถ้าเรานึกขึ้นมาได้บ่อยๆนึกขึ้นมาได้บ่อยๆเนี่ย เราจะนึกขึ้นมาได้เร็วขึ้น เราจะนึกได้เร็วขึ้นเราจะนึกได้เร็วขึ้นนึกได้เร็วขึ้น นะ เป็นผลจากการที่ทำซ้ำๆปฏิบัติอยู่เรื่อยๆ หรือว่าเตือนตัวเองอยู่บ่อยๆแล้วก็ตั้งใจที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วเมื่อเรานึกขึ้นมาได้เร็วขึ้นเท่าไหร่เนี่ย อารมณ์หรือความคิดเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลต่อจิตใจเราน้อยลง แต่ก่อนที่เราคิดไป 7-8 เรื่องถึงนึกขึ้นมาได้ว่า เราลืมตัวเราลืม กลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ แต่ตอนหลังมันจะนึกได้เร็วขึ้นนึกได้เร็วขึ้น ไอ้คำว่านึกได้เร็วขึ้นเนี่ยก็คือสตินั่นแหละ เพราะสติแปลว่าความระลึกได้ เพียงแต่เราไม่ได้นึกขึ้นมาได้ว่าลืมโทรศัพท์ นะลืมปากกาลืมกระเป๋าซึ่งเป็นเรื่องนอกตัวแต่เรา นึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมตัว แล้วก็ถ้านึกได้บ่อยๆนึกได้บ่อยๆมันจะนึกได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่ง บางทีคิดได้แค่เรื่องสองเรื่องก็นึกขึ้นมาได้แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือความรู้เนื้อรู้ตัว และตอนที่มันนึกขึ้นมาได้เนี่ยนะ ก่อนที่มันจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับ สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะเห็น ความคิดมันจะเห็นอารมณ์ ที่ใจเราถลำเข้าไป ตรงนี้แหละนะ ถ้าเราเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเราจะเข้าใจ นะมันเกิดจากการที่เรานึกขึ้นมาได้นะว่าเราลืมตัว พอเรานึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมตัว มันจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวและตรงนั้นแหละ มันจะเห็นความคิด และพอเห็นความคิดอย่างที่ว่านะเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆมันจะเห็นได้ไวขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือหลุดจากความคิดหลุดจากอารมณ์ ตรงนี้แหละนะคือการปล่อยวาง ที่เราสามารถจะทำได้ และเราจะ